เป็นมันโม่
อืม
เด่น
ฮะไปผลิตเงินก่อน
อืม
ขอขอตังค์กลับกลับกรุงเทพหน่อย
ไม่มี
ไม่มีอะไรนี่ตุงตุงเนี่ยตุงตุงมีปะ ฮะ
มีเรือสิบบาทแต่มีสิบบาทสามสิบบาท
นักเรียนบ่
อืม ชื่ออาหารใส่บาตรทุกวันทุกวันเนาะ
เออ ซื้ออาหารใส่บาตรใส่อะไร
อืม
นี่บันดาปีเปลือยนี่
หรือไม่บ้านปลาจอม
เอา ปลาจอมบ่
<laughs> ใส่บาตรได้ปลาจอม
ได้ใจตอน สองวันแล้ว
อร่อยแหละปลาจอมอ่ะ
ได้อร่อยมาร้อยมันชิมดู
อ๋อไม่ชิมก่อนใส่บาตรบ่
อืม ใครจะไปชิมโคนใส่บาตร
ต้องใช้ช่วยผม
เมื่อเห็นเห็นอ่ะอ่ะ
นี่ไงเอาไม้เอาไม้ออก
อ่ะรองเท้าโอนมั้งหนู
ถือไว้ในรถ
น้ำน้ำมันเกิน
ก็ยังดูที่เยอะ
เออเดี๋ยวกินก่อนกินก่อน
อืม
อืม